พักใจในอ้อมกอดแห่งสวิตเซอร์แลนด์ ปล่อยใจไปกับธรรมชาติบำบัด เหนื่อยล้ากับชีวิตประจำวันใช่ไหม ปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว มาพักใจไปกับทิวทัศน์อันงดงามของสวิตเซอร์แลนด์ดื่มด่ำกับความเงียบสงบ และปล่อยให้ธรรมชาติโอบกอดคุณ ภูเขาสูงตระหง่านปกคลุม ด้วยหิมะขาวโพลนทะเลสาบสีฟ้าครามใสราวคริสตัล และทุ่งหญ้าเขียวขจีที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาภาพเหล่านี้ จะช่วยเยียวยาหัวใจที่เหนื่อยล้าของคุณ หลับตาลงแล้วฟังเสียงกระซิบของสายลมเสียงน้ำไหลรินจากลำธาร และเสียงนกร้องเพลงเสียงเหล่านี้ คือบทเพลงแห่งธรรมชาติ ที่จะช่วยปลอบประโลมจิตใจของคุณให้สงบลง ปล่อยให้เสียงธรรมชาติเหล่านี้ พาคุณดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความสงบสุขลืมความวุ่นวาย และปล่อยใจไปกับความงามของธรรมชาติ สูดลมหายใจลึกๆรับเอาอากาศบริสุทธิ์จากเทือกเขาแอลป์เข้าไปให้เต็มปอดสัมผัสความสดชื่น ที่ธรรมชาติมอบให้ และปล่อยให้ความเหนื่อยล้าค่อยๆจางหายไป การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติคือการบำบัดที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายและจิตใจ สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้มีแค่ทิวทัศน์ที่สวยงามแต่ยังมีความสงบสุขที่สัมผัสได้ปล่อยใจไปกับความงามของธรรมชาติ และค้นพบความสุขที่แท้จริง ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้า และต้องการพักใจอย่ารอช้ากดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมวิดีโอธรรมชาติบำบัด ที่จะช่วยเยียวยาหัวใจของคุณ และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ ให้เพื่อนๆที่กำลังต้องการกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่